เอ่อ ลูกค้าครับ ตอนนี้เห็น ลูกลูกค้าก็โทรโทรมาสั่งโทรมาสั่งสายเยอะฮะ เอ่อปกติเนี่ยสายที่ให้ไปนะฮะ ก็ในชุดนะสองคูณสอง สายที่จะต้อยเอ่อจัดชุดไปเนี่ยมันแค่สองเมตรนะ สองเมตรก็วาฝ่าๆเนี่ยสองเมตร สายที่ให้ไปมันสี่เส้นถ้าสองคูณสองนะตอนนี้ปัญหาก็คือว่าลูกค้าจะตั้งตู้ไกลๆ ไกลๆนะเอ่อตั้งตู้ไกลๆแล้วก็ลูกค้าจะเอาสายกี่เมตรก็ได้ฮะสั่งได้ฮะ หลังจากสองเมตรนะสองเมตรที่ลูกค้าได้ฟรีไปแล้วนะหลังจากสองเมตรไปเฮียต้อยคิดเมตรละยี่สิบบาทนะลูกค้าสั่งมาได้เลยฮะพร้อมหัวสเปคคอนนะ ลูกค้าจะเอาสิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรนะก็ห้าสิบเมตรก็รู้สึกจะยาวไปละลูกค้าจะเอาสามสิบเมตรยี่สิบเมตรสิบห้าเมตรก็ได้สั่งมาเลยฮะ หลังจากสองเมตรที่ที่เฮียต้อยให้ไปนะเฮียต้อยคิดแค่ยี่สิบบาทเอง ต่อเมตรนะอันนี้ก็คือสิบเมตร ลูกค้าจะเอาห้าเมตรสิบเมตรอะไรเนี่ยก็ปัญหาลูกค้าก็ เอ่อไม่มีฮะลูกค้าอย่าตั้งไกลตั้งใกล้ลูกค้าเผื่อไปเลยฮะ เฮียต้อยคิดเมตรละยี่สิบบาทเองหลังจากสองเมตรนะลูกค้า ลูกค้าจะเอาทั้งขดก็ได้ฮะทั้งขดก็ได้ซื้อทั้งขดก็ได้ฮะ ลูกค้าจะซื้อหัวสเปคคอนอย่างเดียวก็ได้นะไปต่อเองก็ได้นะหัวสเปคคอนลูกค้าเนี่ยลูกค้าซื้อไปอย่างเดียวก็ได้นะบอกบอกเด็กเข้าไปต้องการหัวสเปคคอนอย่างเดียวลูกค้าไปต่อเองก็ได้ลูกค้าจะเอาสายทั้งขดก็ได้เอากี่เมตรก็ได้ฮะสั่งได้ฮะ ของเฮียรัฐทำหมดอะ เฮียเป็นคนทำเองด้วยนะ <laughs> อ่านทางเพจนะที่เด็กเขาบอกมานะว่า ลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อตู้ลำโพง ไม่ได้ซื้อแอมขยายไม่ได้ซื้อของจากจากของเฮียต้อยไปไม่ได้ซื้อจากของบริษัทนากาชิไปนะ แต่เขาก็มาขอซื้อสาย ขอซื้อสายแล้วเขาก็คอมเมนต์มาว่าเออทำไมสายของเฮียต้อยมันสัญญาณมันดี ไกลๆแค่ไหนสัญญาณก็ไม่ตก ทองแดงเขาว่ามันอย่างนี้ครับที่ที่เขาชมมานะเขาเขาเขาชมมากับเด็กที่เขามาขอซื้อสายเฮียต้อยเขาไม่เขาไม่ได้ไม่ได้ซื้อตู้ไปอะไรวันนี้เขามาซื้อซื้อสายไปอย่างเดียว เขาชมมาว่าทำไมสายทำไมมันสัญญาณมันดีเพราะว่าสายของเฮียต้อยมันมีมอกไง ทองแดงก็ทองแดงแท้มันจะเส้นใหญ่ๆนะ ถ้าถ้าทองแดงแท้นะลูกค้ามันจะเส้นใหญ่แล้วมันจะออกแดงๆนะมันมันสัญญาณไม่ตกคือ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 อันนี้เฮียต้อยไม่ได้พูดเองนะเห็นลูกค้าเขาชมมาเขาชมมาก็ขอขอบคุณลูกค้าลูกที่ที่ลูกค้าชมมาทางเพจนะเขาก็เฮียต้อยก็ขอขอบคุณลง ลงไปในในนี้เลยนะเฮียต่อเฮียต้อยก็จำชื่อไม่ได้เห็นเด็กเขาบอกมาว่า ซื้อสายที่บริษัทนากาชิไปทำไมสัญญาณมันดี ก็น่าดีกว่าไปซื้อตามร้านเพราะว่า ทางทางทางโรงงานขายเนี่ยโรงงานก็จะขายสายมอก นะสายมีมอกมีทองแดงแท้ๆนะทองแดงเต็มนะฮะ ก็สัญญาณมันก็จะไม่ตกสัญญาณมันก็จะดีนะลูกค้าครับปัญหามันมีแค่นี้นั่นนั่นเองอ่ะ สายสัญญาณนะนะลูกค้าถ้าลูกค้าจะซื้อยกขดก็ได้นะ ลูกค้าสายของเฮียต้อยเนี่ย ของของมันมีมอกนะลูกค้าซื้อยกขดก็ได้ขดมันร้อยเมตรนะลูกค้าขดหนึ่งร้อยเมตรก็มีน้ำหนักก็เฮียต้อยก็ขายให้ลูกค้าพันสองเก้าสิบนะ ลูกค้าแต่ว่าฟรีฟรีค่าขนส่งนะพันสองเก้าสิบเนี่ยขดหนึ่งร้อยเมตรสองคูณหนึ่งนะพันสองเก้าสิบพันสองเก้าสิบฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าลูกค้ายกม้วนเลยก็ได้นะพันสองม้วนหนึ่งร้อยเมตรนะ แต่ลูกค้าจะเอาหัวสเปคคอนอย่างเดียวเนี่ย หัว หัวสเปคคอนอย่างเดียวนะหัวสเปคคอนอย่างเดียว ก็ได้ลูกค้าหัวละห้าสิบบาทฮะหัวละห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางนะฟรีค่าขนส่งนะเฉพาะหัวหัวหัวสเปคคอนเนี่ย เอ่อ ตอนเนี้ยเห็นลูกค้างงงอยู่ ลูกค้างงว่าหลังจากสองเมตรเนี่ย เมตรละยี่สิบเอ๊ะมันทำไมหลังจากสองเมตรเมตรละยี่สิบถ้าลูกค้า ไม่เข้าใจจะงงนะ สมมุติว่า อ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะลูกค้าซื้อไปแล้วสองเมตรนะ อ่าสายสองเมตรนะลูกค้า อย่างเส้นเนี้ยพร้อมหัวสเปคคอนนะสองเมตร นะ ลูกค้าสายซื้อไปสองสองเมตรนะลูกค้านะ ลูกค้าซื้อซื้อสองเมตรนะ สองเมตรเฮียต้อยขายพร้อมหัวสเปคคอนเลยนะขายอยู่สองร้อยห้าสิบนะ แต่ลูกค้าจะเอาห้าเมตร ลูกค้าจะเอาห้าเมตรหลังจากสองเมตรเนี่ย หลังจากสองร้อยห้าสิบนะเมตรละยี่สิบบาท ลูกค้าเข้าใจไหมถ้าห้าเมตรลูกค้าเสียแค่สามเมตรอีกหกสิบบาท หกสิบบาทบวกอีกสองร้อยห้าสิบบาท นะลูกค้านะอย่างงงนะเพราะลูกค้าซื้อไปแล้วสองร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าสองเมตรนะสองเมตรสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมหัวสเปคคอน แต่ลูกค้าจะเอาห้าเมตร ห้าเมตรลูกค้าก็ เพิ่มอีกเมตรละยี่สิบบาทก็เท่ากับลูกค้าจะต้องเสียตังค์อีกหกสิบบาท เฉพาะสายเพราะว่าอันนี้มันสองร้อยห้าสิบมันพร้อมหัว นะลูกค้านะลูกค้าต้องเข้าใจตรงนี้นะ